เพิ่งแชร์ประสบการณ์จากเดินไม่ได้ เดินแล้วเสียวขาเสียวสันหลังแวบเธอก็ไม่เคยเล่าให้ผมฟังนะก็มาจูนจิตปีครึ่งเดือนเดือนหนึ่งก็ต้องเดินทางไปหาหมอกว่าจะครบทุกหมอก็หมดเวลาแล้ว แล้วไม่มีเรี่ยวแรงที่เหลืออะไรนั่นคือนักเรียนคนหนึ่งและเธอจดจ่ออยากให้ร่างกายหายสุดท้ายเพราะความจดจ่อของเธอความรักของเธอเธอโชคดีนะเพราะเธอรู้จักวิธีสร้างความโชคดีทุกอย่างไม่มีบังเอิญคุณอยากโชคดีคุณต้องรู้จักวิธีสร้างความโชคดีวันหนึ่งก็เกิดสภาวะบอกว่าเฮ้ยมันมีช่วงเวลาที่ผมกับโค้ชตุ๊กตาจะเปิดให้โคชชิ่งฟรีไงวันหนึ่งผมก็ได้ข้อความว่าคราวนี้ต้องเปิดแล้วล่ะบอกแล้วไงไม่ใช่เรื่องบังเอิญการกระทำคุณมันต้องถึงคุณค่าคุณต้องถึงอันนั้นผมก็รู้สึกว่าเอาละต้องมีโค้ชฟรีละคำว่าฟรีมนุษย์มองแค่เงินไม่ใช่การกระทำคือต้นทุนสำคัญของชีวิตอยากได้มากได้น้อยรวยมากรวยน้อยอยู่ที่การกระทำและความรู้สึกขณะต่อขณะไม่ใช่แค่เงินที่ตอนจ่ายนี่โปรดเข้าใจตรงกันนะแล้ววันหนึ่งเธอก็ได้สึกมันเป็นช่วงจังหวะที่แบบลงตัวพอดีเลยมันเป็นรอยต่อของชีวิตเธอนะตอนนั้นชีวิตเริ่มดีขึ้นผมก็ได้รู้ว่าถึงเวลาหมอก็บอกว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรที่ผ่านมาเนี่ยหมอก็ไม่รู้อธิบายยังไงแต่ตอนที่ก่อนหน้านั้นที่ไปหาหมอเนี่ยมันเป็นอะไรสักมันเป็นจนวินิจฉัยแล้วว่าเป็นอะไรแต่มาถึงจุดหนึ่งหลังจากที่เธอจูนจูนจูนไปหมอบอกไม่เป็นอะไรเคยอ่านแต่แบบเรื่องเหล่านี้จาก ที่อื่นอะไรประมาณเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็มั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เราทำอะแต่มันต้องหาคนที่ใจถึงและพึ่งพาตัวเองได้ทำจนเป็นผลลัพธ์ในที่สุดเนี่ยคุณเม็ดทรายก็ทำจนแบบร่างกายหายดีทุกอย่างหมอ 4-5 คนไม่ต้องไปหาแล้วนี่คือการปลดแอกอิสรภาพของชีวิตวันวันหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งต้องทำอะไรแค่หาหมอก็หมดเดือนแล้วแล้วก็กลับมาอยู่กับความทุกข์ความโศกวันนั้นก็ได้เคลียร์กันแบบโคชชิ่งส่วนตัวก็ได้เห็นว่ามันมีความเข้าใจผิดที่เป็นรากไปถึงระดับรากแต่เธอใช้เวลาจูนอยู่กับบทเรียนเนี่ยปีครึ่งถามว่าคุ้มไหมถามเธอเองแล้วกันว่าคุ้มไหมคือถ้าไม่ทำปีครึ่งนั้นทุกวันนี้ก็ยังป่วยอยู่ไปตลอดชีวิตชีวิตก็เป็นเส้นทางนั้น ทุกอย่างไม่มีฟรีฮะการกระทำคือคุณค่า ถ้าคุณค่าคุณถึงไม่ต้องใช้เงิน งั้นเงินที่เข้ามาพร้อมความสุขพร้อมปัญญาคุณค่าเราถึงต้องฝึกนะพวกเราเธอก็เลือกทางเดินใหม่อย่างชัดเจนก็ถามเธอว่าอะไรเป็นแรงผลักดันให้เธออยู่กับบทเรียนมนุษย์มันจะมีอย่างหนึ่งคือแรงบันดาลใจมันเกิดขึ้นเมื่อเป้าหมายชัดเจนแต่ต้องทำก่อนที่มันจะชัดเธอก็บอกว่าแรงบันดาลใจของเธอแบบเล็กน้อยมากและเธอเพิ่งมารู้ว่ามันมีความสำคัญมากก็คือเธออยากเดินเล่นกับลูกแค่นั้นแหละ ตอนนั้นมันเดินไม่ได้ไงอยากเดินเล่นกับลูกมันเป็นสิ่งที่เธอปรารถนาจะได้รับสิ่งที่กาลครั้งหนึ่งเธอเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ จนได้ยินคำพูดว่าความเป็นไปได้ไร้ขีดจำกัดเมื่อเราพบวิธีการและฝึกมัน